ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว สำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ หรืออุปกรณ์ของทาง Apple นะครับ ระบบปฏิบัติการ iOS นะก็เวลาที่หลายคนก็อาจจะซื้อ iPhone มือสองเนาะหรือไปซื้อ iPhone ต่อจากเพื่อนมาอืมเราจะเช็คยังไงได้ว่าเออยังมีประกันเหลืออยู่ไหมและเออจะเช็คได้ว่าเป็น iPhone ซีรีส์อะไร เริ่มต้นนะครับ ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยนะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย ถ้าสามารถเปิด voice over ได้ก็เข้าไปที่การตั้งค่าพร้อมๆกันเลย
การตั้งค่ารายการใหม่สองรายการ
อ่ะ โอเคครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม
แต่สองครั้งเพื่อเปิด การตั้งค่า
พอเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ไปหาเมนูที่ชื่อว่าทั่วไปกันครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน voice over นะครับ ก็หนึ่งนิ้วปัดขวาไป
ค้นหาหมวดข้ามสิบคำแนะนำโหมดเครื่องบินปิด
หา ทั่วไปเนาะ
Wi-Fi Bluetooth Cellular Hotspot ส่วนการแจ้งเตือน เสียง และการห้ามรบกวน เวลาหน้าจอ ทั่วไป ปุ่ม
ทั่วไปหรือ general นะครับ เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับปั๊บ
เกี่ยวกับปุ่ม ผู้คน
แล้วก็จะอยู่ที่เมนูเกี่ยวกับเมนูนี่แหละครับสำคัญมากๆเลยนะครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่เมนูเกี่ยวกับ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ที่เมนูนี้ ก็ปัดซ้าย
ทั่วไปหัวข้อ
หรือปัดขวา
ผู้เกี่ยวกับปุ่มผู้คน
หาเกี่ยวกับให้เจอนะ เจอแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่เกี่ยวกับ
ผู้คนชื่อไอทั่วไปปุ่มย้อนกลับ
หรือ about นั่นเอง
ผู้คน
อ่าโอเคครับ หนึ่ง นิ้วปัดขวามา
เกี่ยวกับหัวข้อ
เกี่ยวกับหัวข้อ หนึ่ง นิ้วปัดขวามา
ผู้คน เวอร์ชันซอฟต์แวร์ สิบสี่จุดหนึ่ง
อ่า
ชื่อ iPhone สิบเอ็ด มรข้ามปุ่ม
ของผมเนี่ยชื่อ iPhone สิบเอ็ด หมอคอมเราตั้งชื่อได้นะ อันนี้เคยสอนไปแล้วนะ
เวอร์ชันซอฟต์แวร์ สิบสี่จุดหนึ่ง
เวอร์ชันซอฟต์แวร์ณปัจจุบันของผมเป็น สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะรอ สิบสี่จุดสอง และตัว จี เอ็ม มาแล้วนะครับ หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
ชื่อโมเดล iPhone สิบเอ็ดผู้คน
นี่แหละครับ ถ้าเป็น iOS ตั้งแต่เวอร์ชันน่าจะ สิบสอง สิบสาม เนาะ จนปัจจุบัน iOS สิบสี่ เขาจะบอกว่าชื่อโมเดลของเราเป็น iPhone Series อะไร จะเป็น iPhone สิบ iPhone สิบ เอส สิบ เอส Max iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ iPhone สิบเอ็ด เหมือนผม หรือ iPhone สิบสอง สิบสอง mini สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับผม ก็จะบอกซีรีส์ของ iPhone เป็นโมเดลตรงนี้ของผมเป็น iPhone สิบเอ็ด
Yes to all.
หนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
เลขโมเดล เอ็ม ดับเบิลยู เอ็มแปดสิบสอง
อ่า
ที เอช เครื่องหมายทับ A ผู้คน
อืม อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับตรงบอกว่าโมเดลเนี้ยขายในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเนี่ยฟังดีๆนะครับจะมี
ชื่อเลขโมเดลเอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม แปดสิบสอง ที เอช เครื่องหมายทับ A ผู้คน
มี T H อ่า H H Hotel เนอะ T Thailand H Hotel slash A แสดงว่าโมเดลนี้ขายในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมไป โอเคครับหนึ่งนิ้วปัดขวาต่อ
เลขประจำเครื่อง ซี เจ็ดซี
อันนี้เลขประจำเครื่อง
แซด จี ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว ปุ่ม
อ่า ปัดขวามาอีกทีนะครับก็คือ
ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว ปุ่ม
ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว เออของเดิมที่ถ้าคุณซื้อมาใหม่ๆนะครับ เขาจะบอกว่าการรับประกันแบบจำกัด แล้วก็จะบอกว่า
Yes to all.
เออของคุณเนี่ยคุ้มครอง หนึ่ง ปีในกรณีที่ไม่ได้ซื้อ Apple Care Plus เนาะอ่าอันนั้นจะก็จะมีการประกันเพิ่มขึ้น ตามวงเงินที่คุณเสียไปก็อาจจะบวกเพิ่มเป็น สอง ปี สาม ปีเนาะอ่าโอเค ตอนนี้ก็จะรู้แล้วว่าเครื่องของผมเนี่ยเอ่อถ้าผมมีการไปปล่อยต่อเครื่องนี้ไม่มีประกันแล้วนะครับอ่ะตรงนี้ครับ ลองปัดมาจนเจอคำว่า
เลขประความคุ้มครองหมดอายุแล้วปุ่ม
ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว เมื่อการคุ้มครองหมดหมดอายุแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงนี้ครับ
ผู้คนความคุ้มครองหมดอายุแล้ว
แล้วเราก็หนึ่งนิ้วปัดขวาอ่านได้เลยนะครับ
ซ่อมและบริการที่มีค่าใช้จ่ายมีให้บริการผู้คน
อ๋อ อ๋ออ๋อตอนนี้ซ่อมซ่อมก็มีค่าใช้จ่ายแล้วเนาะเออมีค่าใช้จ่ายแล้ว คือปกติก็อาจจะเข้าศูนย์ Apple หรือจะเป็น iCare iServe ได้ ถ้าเกิดจากข้อผิดพลาดของตัวอุปกรณ์จริงก็สามารถที่จะเคลมได้อะไรได้ แต่ตอนนี้ต้องซ่อมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายแล้วเนาะปัดขวาครับ
บริการช่วยเหลือทางโทรศัพท์มีให้บริการผู้คน
อ๋อบริการช่วยเหลือทางโทรศัพท์ยังใช้บริการได้อยู่นะครับผม โอเค
บันทึกของเราระบุว่าผลิตภัณฑ์ของคุณไม่อยู่ในความคุ้มครองภายใต้การรับประกันแบบจำกัดของ Apple หรือผลิตภัณฑ์ Apple Care สำหรับการซ่อมและบริการด้านฮาร์ดแวร์ตามวันสิ้นสุดความคุ้มครองโดยประมาณดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลือกบริการช่วยเหลือของคุณลิงก์
อ๋อก็ คือตอนนี้ของผมหมด
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
หมดอายุในส่วนของความคุ้มครองแบบจำกัดก็คือถ้าซื้อเครื่องมาก็เมื่อเปิดเครื่องแหมล็อกล็อกอิน Apple ไอ ดี ไอ ดี ปุ๊บก็เริ่มไปเลยครับหนึ่งปีนับตั้งแต่วันนั้นเนาะแต่ตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วครับเกินหนึ่งปีแล้ว
รับการซ่อมหรือบริการช่วยเหลือหัวข้อผู้คน
อ่าเราสามารถรับการซ่อมหรือบริการช่วยเหลือได้
Apple Support Apple ติดตั้งแล้ว
อ่า ก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Apple Support ก็ได้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็สามารถติดตั้ง Apple Support ได้
เปิดปุ่ม
อ่าผมสามารถกดเปิด Apple Support ได้ตรงนี้เลย
สถานะความคุ้มครองและวันที่หมดอายุเป็นข้อมูลโดยประมาณการรับประกันของคุณจะเหมือนกันไม่ว่าคุณจะลงทะเบียนหรือไม่ก็ตามดูเกี่ยวกับข้อมูลความคุ้มครองของ Apple สำหรับผลิตภัณฑ์ของคุณจุดไข่ปลาสามจุดลิงก์ผู้คน
อ๋อ จะลงทะเบียนหรือไม่ก็ตาม แต่เพียงแค่คุณเปิดเครื่องก็นับว่านับแล้วว่าวันนี้
แต่สองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน
ตั้งแต่เปิดเครื่องจนถึงวันนี้หมดอายุหนึ่งปีแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าคุณซื้อ Apple Care Plus ก็จะมีการบวกเพิ่มขึ้นกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับเพื่อนๆ
สิ่งสำคัญสิทธิประโยชน์สำหรับการรับประกันแบบจำกัดของ Apple และผลิตภัณฑ์
อ่า
Apple แค่เป็นส่วนเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคหากคุณเชื่อว่าคุณมีข้อร้องเรียนที่สอดคล้องตามกฎ
อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันครับ ก็คุณจะซื้อ iPhone มือสอง อย่าลืมเข้ามาที่การตั้งค่า เข้ามาที่ทั่วไป ไปที่เกี่ยวกับนะครับ และเช็คในส่วนของ
ผู้คนความคุ้มครองหมดอายุแล้วผู้คนชื่อ
โมเดล อ่า
i เวอร์ชันสองชื่อโมเดล iPhone สิบเอ็ดผู้คน
ชื่อเช็คโมเดลก่อน ชื่อโมเดลก่อนว่าคุณเป็นโมเดลอะไร แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
เลขเลขประจำเครื่องความคุ้มครองหมดอายุแล้วปุ่ม
การรับประกันแบบจำกัดเนี่ย ถ้าคุณเจอตรงนี้เคาะเข้าไปครับ และถ้ายังมีการรับประกันอยู่คุณเช็คได้ว่าคุณหมดการรับประกันแบบจำกัดถึงวันที่เท่าไหร่ปีไหนอย่างไร แต่ว่าถ้าขึ้นแบบผมอย่างนี้ แสดงว่า iPhone เครื่องนี้ เอ่อ ถ้าซ่อม เอ่อ ก็ต้องเสียตังค์เอง คือถ้าเจ๊งอะไรขึ้นมา ก็เสียตังค์เองแล้วนะครับผมเข้าที่ iCare iServe หรือไปที่ Apple Store ตอนนี้ก็มี สอง สาขาใช่ไหมครับ ที่ Icon Siam แล้วก็ Central World นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงที่จะ เอ่อ ถ้ามีงบประมาณก็ซื้อ Apple Care Plus นะครับ แต่ว่าก็หลายตังค์อยู่เนาะดังนั้นก็ดูแลรักษาอย่าให้ iPhone ตกนะ ไปกันก่อนแล้วดีกว่า ก็จะซื้อ iPhone มือสองก็เช็คดูดีๆนะจ๊ะ ลาไปก่อนแล้วครับสำหรับวันนี้กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทกับผมสิริโชควอไรที่นันกันครับ สวัสดีครับผม
การ
หมอคอมรีวิว